คุณเคยเห็นคนร่ำรวยด่าพระสงฆ์กลางถนนไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องปกติ หัวใจของเธอเต้นแรง และความกลัวก็เริ่มเข้าครอบงำ ผู้คนรอบตัวหยุดมอง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และสิ่งที่เธอเห็น มันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะรับรู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่า หญิงรวยเดินอยู่บนถนนกว้างใจกลางเมือง ท้องฟ้าสีเทาเหมือนกำลังเตรียมพายุ ลมพัดแรงจนผมของเธอปลิวสะบัดรอบใบหน้า เธอรู้สึกถึงความเย็นแทรกเข้ามาใต้เสื้อผ้าราคาแพง สายตาของผู้คนต่างหันมามองเธอ เพราะเสียงหัวเราะเยาะเย้าของเธอดังลั่นกลางถนน หญิงรวยมองพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินเข้ามา พระสงฆ์ใส่จีวรสีส้มเข้ม ท่าทางสงบเยือกเย็นท่ามกลางความวุ่นวายรอบตัว เธอหยุดก้าว สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและดูถูก แล้วเธอก็ด่าพระสงฆ์เสียงดัง คำพูดของเธอแหลมคมเหมือนมีด ผู้คนรอบข้างเริ่มเบือนหน้าหนี บางคนก้มหน้าพูดอย่างไม่สบายใจ พระสงฆ์ยืนนิ่ง ไม่มีแม้แต่คำตอบ เพียงแต่สายตาที่เยือกเย็นจ้องกลับมา ความตึงเครียดในอากาศเพิ่มสูงขึ้น ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว หญิงรวยยกมือขึ้น ร่างของเธอสั่นด้วยความโกรธ แต่ในแววตาพระสงฆ์มีบางสิ่งที่ทำให้เธอหยุดชะงัก หัวใจของเธอเต้นแรง ความอบอุ่นและสงบของพระสงฆ์ทำให้เธอรู้สึกผิดปกติ ร่างกายของเธอเย็นเฉียบ เหมือนใครบางคนกำลังมองลึกเข้าไปในจิตใจ ผู้คนรอบตัวเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความกลัวแผ่ซ่านในบรรยากาศ หญิงรวยถอนหายใจแรง แต่คำพูดของเธอยังคงติดอยู่ในปาก และความรู้สึกสับสนก่อตัวขึ้นภายในใจ เหมือนมีเงาลึกลับปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว สายตาของพระสงฆ์ยังคงจับจ้องเธอ ทำให้เสียงหัวใจของหญิงรวยดังก้องในหู โลกภายนอกเหมือนหายไป เหลือเพียงเธอกับความเงียบเย็นนั้น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนค่อยๆก่อตัว ทั้งตื่นตระหนกทั้งหวาดกลัว หญิงรวยก้าวถอยหลัง พื้นถนนเย็นชื้นใต้รองเท้า ฝ่ามือของเธอเริ่มเปียกเหงื่อ เสียงลมพัดกระทบอาคารข้างทางดังขึ้น ความโกรธและความหวาดกลัวปะปนกัน ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงมากขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่กำลังรอคอยเธออยู่ หญิงรวยยืนตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้างจ้องพระสงฆ์ ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด เหมือนทุกคำด่าของเธอกำลังกลับมาสะท้อนในอากาศ พระสงฆ์ยกมือช้าๆ ไม่พูดสักคำ เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆทำให้หัวใจของหญิงรวยหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงรอบตัวค่อยๆหายไป ผู้คนที่เคยยืนมองเริ่มห่างออกไป เหลือเพียงเธอกับพระสงฆ์ เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง พื้นถนนเย็นเฉียบใต้ส้นสูง เหมือนโลกทั้งใบแช่แข็งรอบตัวเธอ ทุกลมหายใจกลายเป็นแรงตึงเครียด และเสียงหัวใจตัวเองดังมากกว่าที่เคย สายตาของพระสงฆ์ยังคงจับจ้อง แต่คราวนี้มีบางสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ดวงตาของพระสงฆ์ดูลึกกว่าปกติ เหมือนสามารถมองเข้าไปถึงความลับในใจของหญิงรวย ความรู้สึกผิดหวังและความหวาดกลัวแผ่ซ่านเข้ามาทำให้เธอสั่นสะท้าน จู่ๆลมพัดแรงขึ้น ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน เสียงรถและผู้คนหายไปหมด เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยความมืดและความว่างเปล่า แต่พระสงฆ์ยังคงยืนอยู่ตรงหน้า สงบและนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หญิงรวยยกมือขึ้นจะเอ่ยคำใหม่ แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ หัวใจเต้นแรงจนเกือบแตก ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองลึกเข้าไปในจิตใจ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความกลัว และความโกรธทั้งหมดรวมกันทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะล้มลง พระสงฆ์ยกมือขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ช้าและหนักแน่น สายตาของพระสงฆ์เหมือนส่องผ่านบางสิ่ง หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ โลกทั้งใบหยุดหมุน อากาศรอบตัวเธอหนาวเย็นจนชา เสียงรอบตัวเริ่มแตกต่าง เหมือนมีเสียงกระซิบจากทุกทิศทาง คำพูดเก่าๆของเธอก้องอยู่ในหัว ทุกคำเหมือนสะท้อนกลับมา เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอับอาย ร่างของเธอเริ่มสั่นรุนแรง พระสงฆ์ค่อยๆเดินเข้าใกล้ แต่ละก้าวหนักแน่นและสงบ หญิงรวยถอยหลังสุดแรง แต่เหมือนจะไม่ถอยพ้น เหมือนมีแรงลึกลับยึดเธอไว้ หัวใจของเธอสับสนระหว่างความโกรธและความหวาดกลัว สายตาของพระสงฆ์จับจ้องลึกลงไปอีก ราวกับอ่านทุกความลับทุกความผิดของเธอ ความรู้สึกที่เธอพยายามปกปิดมาทั้งชีวิต ความเห็นแก่ตัวและความเย่อหยิ่ง ทุกอย่างเปิดเผยตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกแตกสลาย หญิงรวยก้าวพลาด เท้าเลื่อนบนพื้นถนนเปียก ร่างของเธอเกือบล้ม แต่สายตาของพระสงฆ์ยังไม่ละไป ความสงบเยือกเย็นนั้นแทรกซึมเข้าไปในใจทำให้เธอรู้สึกทั้งกลัวและยอมจำนน ในเสี้ยววินาที หญิงรวยได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบลืมหายใจ เงาสะท้อนของตัวเองในดวงตาพระสงฆ์ไม่ใช่ภาพของคนร่ำรวยและทรงอำนาจ แต่เป็นคนตัวเล็กจิตใจแตกสลาย ความเย่อหยิ่งหายไปหมด เหลือเพียงความกลัวและความสำนึกผิด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท สายลมหยุดพัด เสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจนที่สุด เธอรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิม และสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพระสงฆ์จะฝังลึกอยู่ในใจเธอตลอดไป หญิงรวยยืนตัวสั่นอยู่กลางถนน ฝ่ามือของเธอเปียกเหงื่อเย็นเฉียบ สายตาของพระสงฆ์ยังคงจ้องลึก เหมือนมองทะลุทุกความคิดและความลับภายในใจ เธอพยายามพูดแต่ลิ้นแข็งกระด้าง คำด่าและเสียงหัวเราะที่เคยดังกลับกลายเป็นเสียงสะท้อนในหัว ทำให้ใจเธอสับสน เหมือนโลกภายนอกหายไปทั้งหมด พระสงฆ์ค่อยๆก้าวเข้ามา แต่ท่วงท่าของพระสงฆ์ช้าและหนักแน่น ทุกก้าวเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง หญิงรวยถอยหลังแต่รู้สึกเหมือนจะไม่ถอยพ้น ร่างของเธอเหมือนถูกมองจับอยู่ ทุกความเย่อหยิ่งและความโกรธถูกดึงออกมา เธอเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลกๆ ไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นใจ ความรู้สึกผิดและความอับอายรุมเร้า เหมือนมีใครเอากระจกมาสะท้อนทุกสิ่งในจิตใจ เธอเห็นตัวเองชัดเจน เป็นหญิงที่เคยด่าพระ แต่ตอนนี้เหมือนตัวเองตัวเล็กลงและอ่อนแรง พระสงฆ์หยุดตรงหน้าเธอ ร่างสูงสงบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง สายตาของพระสงฆ์จับจ้องจนหญิงรวยแทบหายใจไม่ออก ความเงียบลึกลงไปในอก เหมือนทุกคำพูดที่เคยออกจากปากเป็นเพียงเสียงลม หญิงรวยถอยหลังอีกครั้ง แต่เท้าเธอสะดุด ร่างเกือบล้ม และในวินาทีนั้น เหมือนเวลาและอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง ทุกเสียงจากเมืองใหญ่หายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองและสายตาของพระสงฆ์ เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงเข้าหาพระสงฆ์ ความกลัวและความสำนึกผิดปะปนกัน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธออยากวิ่งหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น พระสงฆ์ยกมือขึ้นช้าๆ สัมผัสของมือพระสงฆ์ไม่ใช่ความเจ็บ แต่เป็นความสงบและเยือกเย็น หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกความลับในใจ ความอับอายความโกรธความเห็นแก่ตัว ทุกสิ่งเผยออกมาในสายตานั้น จู่ๆลมพัดแรงกว่าเดิม ฝุ่นใบไม้และเศษกระดาษปลิวว่อน หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยความมืดและความว่างเปล่า แต่พระสงฆ์ยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ไม่เคลื่อนไหว เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของโลกทั้งใบ สายตาของพระสงฆ์ลึกลงไปอีก เหมือนอ่านทุกความลับในใจ หญิงรวยรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออก ความรู้สึกอับอายและผิดหวังรุมเร้า เธอเกือบจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา เหมือนทุกคำพูดติดอยู่ในคอ ผู้คนที่เคยยืนดูหายไปหมด ฝนเริ่มตกโปรยปราย พื้นถนนเปียกชื้น หยดฝนกระทบใบหน้าของเธอ แต่ไม่เย็น เหมือนทุกหยดน้ำร้อนแรงด้วยความละอาย หญิงรวยทรุดตัวลงกับพื้น สายตายังจับจ้องพระสงฆ์ หัวใจของเธอแทบระเบิด ทุกความภูมิใจและอำนาจที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด เหลือเพียงความรู้สึกตัวเล็ก และความกลัวลึกๆ พระสงฆ์ยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มเยาะเย้ย แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกเปิดเผยทุกความลับ และโลกที่เธอคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้แตกสลายเหลือเพียงความเงียบ หญิงรวยก้มหน้าลง น้ำตาไหลรินไม่รู้ตัว ความโกรธหายไป เหลือเพียงความสำนึกผิด เหมือนหัวใจของเธอถูกล้างใหม่ ทุกความเย่อหยิ่งและอำนาจไม่มีความหมายอีกต่อไป พระสงฆ์ค่อยๆก้าวถอยหลัง และในวินาทีนั้น หญิงรวยรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับ บางสิ่งกำลังเรียกเธอเข้าสู่ความเงียบ สายตาสุดท้ายของพระสงฆ์ยังคงจ้องมา ลึกและสงบ เหมือนฝากบางสิ่งไว้ในใจเธอตลอดไป หญิงรวยนั่งอยู่บนพื้น ฝนเริ่มหนักขึ้น แต่เธอไม่รู้สึกหนาว รู้สึกเพียงความเปลี่ยนแปลงลึกๆในใจ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเธอรู้ว่าไม่มีวันหวนกลับไปเหมือนเดิม หญิงรวยนั่งตัวสั่นบนพื้นถนน สายฝนโปรยปรายลงบนใบหน้าและเสื้อผ้า แต่ความเย็นของฝนไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกหนาว กลับรู้สึกถึงความสับสนและความว่างเปล่าในใจ เหมือนโลกภายในตัวเธอถูกเปิดเผยทั้งหมด สายตาของพระสงฆ์ยังคงจับจ้อง แต่ครั้งนี้เหมือนมีพลังบางอย่างแผ่ออกมา แรงดึงดูดนั้นไม่ใช่แรงทางกาย แต่เป็นแรงที่กระแทกตรงใจ หญิงรวยรู้สึกเหมือนทุกความโกรธและความเย่อหยิ่งถูกดึงออกมา เธอแทบจะร้องไห้แต่เสียงไม่ออก ผู้คนที่เคยเดินผ่านเธอเริ่มจ้องมองอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เหมือนพวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้น สายตาของพระสงฆ์ทำให้ทุกคนเงียบ แม้แต่เสียงรถที่เคยดังกลับเบาลง หญิงรวยพยายามลุกขึ้น แต่ขาของเธอเหมือนติดอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บปวด ทุกความทรงจำความผิดหวังความอับอาย ถูกดึงกลับมาอย่างรุนแรง เหมือนถูกลากผ่านไฟที่ลุกไหม้ภายในใจ พระสงฆ์ยกมือช้าๆอีกครั้ง เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ หญิงรวยรู้สึกเหมือนร่างของเธอเบาวิว หัวใจเหมือนลอยออกจากอก และในวินาทีนั้น เธอเห็นภาพในจิตใจของตัวเองชัดเจนที่สุด ภาพของหญิงรวยในอดีตปรากฏขึ้น ความเย่อหยิ่งความเห็นแก่ตัว คำพูดที่เคยด่าพระและคนอื่น ทุกสิ่งเหมือนสะท้อนกลับมา ทำให้เธอแทบลืมหายใจ ความรู้สึกผิดหวังและเสียใจรุมเร้า จนหัวใจเหมือนแตกสลาย ฝนตกหนักขึ้น แต่เธอกลับไม่สนใจ เพราะสิ่งที่ทำให้เธอหนาวสั่นคือความรู้สึกในใจ พระสงฆ์ก้าวเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้เธอไม่กลัว กลับรู้สึกเหมือนถูกมองด้วยความเข้าใจลึกๆ หญิงรวยเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลรินลงบนถนนเปียก แต่ไม่มีใครเห็น นอกจากพระสงฆ์ที่ยังยืนนิ่ง สายตาของพระสงฆ์เต็มไปด้วยความสงบและความเมตตา เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอลุกขึ้นช้าๆ ร่างกายอ่อนแรงแต่ใจหนักแน่นขึ้น สายฝนจะล้างความเศร้าและความเย่อหยิ่งออกไป แต่ความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวยังคงอยู่ เหมือนบางสิ่งลึกลับยังคงจับจ้องเธอจากเบื้องหน้า ทันใดนั้น หญิงรวยรู้สึกถึงแรงบางอย่างพุ่งผ่านร่าง เหมือนมีสายใยมองไม่เห็นดึงหัวใจและจิตใจของเธอ ความกลัวและความตระหนกสูงสุดกระแทกเข้ามา เธอแทบกรีดร้องออกมา แต่เสียงเงียบสนิท เหมือนทั้งโลกหายไปหมด เหลือเพียงเธอกับพระสงฆ์ สายตาของพระสงฆ์จับจ้องเธอลึกลงไป ดวงตาเหมือนเห็นทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทุกความรู้สึกที่เธอพยายามปิดบัง ทุกความเย่อหยิ่งและความโกรธ ทุกความกลัวและความสับสน ทั้งหมดถูกเปิดเผยในเสี้ยววินาทีเดียว หญิงรวยทรุดตัวลงอีกครั้ง ฝนชะล้างร่างและเสื้อผ้า แต่ไม่สามารถชะล้างความรู้สึกผิดและความสำนึกผิดออกไปได้ เธอรู้แล้วว่าโลกนี้ไม่เหมือนเดิม และตัวเธอเองก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป พระสงฆ์ก้าวถอยหลัง ย่างเท้าช้าๆจนหายไปในสายฝน หญิงรวยยังนั่งบนพื้น หัวใจของเธอยังเต้นแรง สายตายังคงจ้องไปที่เส้นทางที่พระสงฆ์หายไป เหมือนมีบางสิ่งที่ยังคงจับจ้องและติดตามเธอ แม้จะไม่มีใครเห็น หญิงรวยลุกขึ้น น้ำตาไหลรินลงบนใบหน้า แต่คราวนี้ไม่ใช่ความโกรธ เป็นความรู้สึกตัวเล็กความสำนึกผิด และความกลัวลึกๆที่จะอยู่กับเธอตลอดไป โลกภายนอกเหมือนเดิม แต่ภายในหัวใจของเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาลหญิงรวยยืนอยู่บนถนนเปียกฝน หัวใจยังเต้นแรงราวกับจะระเบิด แต่สายตาของเธอเริ่มจับจ้องไปยังมุมหนึ่งของถนน เหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้า แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มคลืบคลานเข้ามา เหมือนบางสิ่งมองเห็นทุกความคิดของเธอ แรงดึงดูดลึกลับทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก ร่างกายของเธอสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ เธอก้าวไปช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนโลกหยุดหมุน ฝนที่ตกลงมารุนแรงขึ้น กระทบพื้นถนนด้วยเสียงหนักแน่น เหมือนทุกหยดน้ำกำลังตอกย้ำความสำนึกผิดและความอับอายในใจ ทันใดนั้น เงาที่เธอเห็นเริ่มปรากฏชัดขึ้น เป็นพระสงฆ์อีกคน แต่คราวนี้ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้น เหมือนลอยอยู่เหนือถนน แสงจากถนนสะท้อนกับจีวรของพระสงฆ์ทำให้เกิดประกายแปลกประหลาด ราวกับมีพลังเหนือธรรมชาติ หญิงรวยใจเต้นแรงเกินบรรยาย เสียงหัวใจดังสนั่นในหู ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ผู้คนและรถหายไป เหลือเพียงเธอกับเงาพระสงฆ์ ความตึงเครียดสะสมจนแทบหายใจไม่ออก พระสงฆ์ลอยเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยความสงบ สายตาของพระสงฆ์เปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เหมือนมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของหญิงรวย ความกลัวท่วมท้นใจ ทำให้ร่างของเธอแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงรวยพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาเหมือนถูกยึดติดกับพื้น แรงดึงดูดบางอย่างทำให้เธอไม่สามารถหนีได้ หัวใจเต้นแรงจนร่างสั่น ทุกความเย่อหยิ่ง ทุกความโกรธ ทุกความเห็นแก่ตัว ทั้งหมดถูกสัมผัสและเปิดเผยตรงหน้าพระสงฆ์ พระสงฆ์ยื่นมือออกมา สัมผัสไม่ได้ด้วยมือจริง แต่หญิงรวยรู้สึกเหมือนบางสิ่งแทรกเข้ามาในจิตใจ ความกลัวและความสำนึกผิดท่วมท้น เหมือนมีพลังลึกลับ ดึงตัวเธอเข้าไปในความว่างเปล่า เธอแทบกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ฝนที่ตกหนักเริ่มปะทะใบหน้าแรงขึ้น แต่ไม่สามารถเย็นใจเธอได้ หัวใจและความคิดเหมือนถูกฉีกออก หญิงรวยรู้สึกตัวเล็กลง ความภูมิใจและอำนาจทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความสำนึกผิดและความหวาดกลัวลึกๆ จู่ๆ พระสงฆ์ยกมือขึ้นช้าๆ ร่างของเขาเริ่มลอยสูงขึ้นเหนือพื้น ประกายแสงจากฝนและถนนสะท้อนกับจีวร ทำให้เกิดเงาลึกลับบนถนนเปียก หญิงรวยรู้สึกเหมือนหัวใจและจิตใจถูกดูดเข้าหาเงานั้น สายตาของพระสงฆ์จับจ้องลึกสุด เหมือนอ่านทุกความคิดและความทรงจำของหญิงรวย ทุกคำพูดที่เคยด่าพระทุกความโกรธและเย่อหยิ่ง ทุกความเห็นแก่ตัว ทุกความลับลึกที่สุดของใจ ถูกเปิดเผยตรงหน้าเธอทั้งหมด หญิงรวยทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง น้ำตาไหลริน แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความเศร้า เป็นความกลัวความอับอายและความหวาดระแวงที่ซ่อนอยู่ เหมือนหัวใจของเธอกำลังถูกชำระ ทุกสิ่งภายนอกหายไปหมด เหลือเพียงเธอความกลัวและพระสงฆ์ที่ลอยอยู่เหนือพื้น และแล้ว เงาของพระสงฆ์ค่อยๆเลือนหายไป แต่แรงดึงดูดและความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ หญิงรวยลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ หัวใจยังเต้นแรง แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความสำนึกผิดลึกๆ โลกภายนอกเหมือนเดิม แต่เธอเองรู้แล้วว่าไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนอยู่กลางถนนเปียกฝน สายตายังคงจับจ้องไปยังที่พระสงฆ์เคยอยู่ หัวใจยังเต้นแรง แต่เธอรู้แล้วว่าความกลัวและบทเรียนนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครรู้ แต่เธอรู้ โลกนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และครั้งหนึ่งที่เธอด่าพระสงฆ์เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงรวยยืนอยู่บนถนนเปียกฝน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แต่สายตายังคงจับจ้องไปยังมุมหนึ่งของถนน เหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้าอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มคลืบคลานเข้ามา เหมือนบางสิ่งกำลังสังเกตและประเมินเธอ ร่างของเธอสั่นรุนแรง แต่ความอยากรู้และความกลัวปะปนกันจนแทบควบคุมไม่ได้ ทันใดนั้น เสียงเบาๆแผ่วๆดังขึ้น เหมือนเสียงกระซิบจากรอบตัว หญิงรวยก้าวถอยหลัง แต่ไม่สามารถหลบหนีได้ เหมือนแรงลึกลับยึดเธอไว้กับพื้นถนน ฝนตกหนักขึ้น เสียงฝนกระทบพื้นถนนดังเป็นจังหวะ เหมือนทุกหยดน้ำตอกย้ำความผิดและความสำนึกผิดของเธอ หัวใจเต้นแรงจนร่างสั่น ทุกความเย่อหยิ่งและความโกรธถูกสะกดไว้ และความสำนึกผิดท่วมท้น จู่ๆแสงจันทร์ทะลุก้อนเมฆส่องลงมาบนถนนเปียก และเงาพระสงฆ์ปรากฏขึ้นกลางฝน ร่างของพระสงฆ์ลอยเหนือพื้น เหมือนมีพลังเหนือธรรมชาติ ประกายแสงสะท้อนกับจีวรทำให้เกิดเงาและลวดลายแปลกประหลาด หญิงรวยมองด้วยตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงเกินทน สายตาของพระสงฆ์จับจ้องลึกลงไป เหมือนอ่านทุกความลับทุกความคิดและทุกความผิดของเธอ ความกลัวความสำนึกผิดและความละอาย พุ่งเข้ามาผสมกันจนหัวใจแทบแตก พระสงฆ์ยกมือขึ้นช้าๆราวกับหยุดเวลา หญิงรวยรู้สึกเหมือนแรงดึงดูดบางอย่างพุ่งเข้าหาเธอ ร่างของเธอเบาหวิว เหมือนลอยออกจากพื้น แต่สายตาและจิตใจถูกตรึงอยู่กับพระสงฆ์ เสียงรอบตัวเริ่มเปลี่ยน จากเสียงฝนเป็นเสียงกระซิบและเสียงสะท้อนลึกลับ เหมือนคำพูดและการกระทำทั้งหมดของเธอสะท้อนกลับมา ทุกคำด่าทุกความเย่อหยิ่งทุกความเห็นแก่ตัว ปรากฏชัดเจนในสายตาและจิตใจของเธอ หญิงรวยทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความเศร้า เป็นความกลัวความสำนึกผิด และความหวาดระแวง เหมือนหัวใจของเธอกำลังถูกชำระ ทุกสิ่งภายนอกหายไปหมด เหลือเพียงเธอความกลัวและพระสงฆ์ที่ลอยอยู่เหนือพื้น และแล้ว ร่างของพระสงฆ์ค่อยๆลอยสูงขึ้นเหนือถนน ประกายแสงจากฝนสะท้อนกับจีวร เกิดเป็นเงาลึกลับยาวไกลไปจนสุดสายตา หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในเงานั้น หัวใจเต้นแรงและลมหายใจติดขัด ทันใดนั้น พระสงฆ์หายไป แต่เงาลึกลับยังคงอยู่ แรงดึงดูดยังไม่หายไป หญิงรวยรู้สึกเหมือนถูกจับต้องจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น โลกภายนอกเหมือนเดิม แต่ภายในหัวใจของเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก น้ำตายังคงไหลริน แต่คราวนี้เป็นน้ำตาที่มาพร้อมกับความสำนึกผิด และความรู้สึกตัวเล็กที่ไม่อาจเอ่ยออกมา สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปยังเงาที่หายไป รู้สึกว่าพลังบางอย่างยังคงอยู่ในใจ เหมือนบทเรียนครั้งนี้จะตามเธอไปทุกที่ หญิงรวยเดินช้าๆกลับบ้าน ฝนยังตกอยู่ แต่ความรู้สึกเยือกเย็นและตึงเครียดนั้นยังคงติดตาม เธอรู้ว่าโลกนี้ไม่เหมือนเดิม และหัวใจของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้น ความกลัวความอับอายและความสำนึกผิด จะกลับมาหาเธอเหมือนฝันร้ายที่ไม่จบสิ้น และในใจลึกๆหญิงรวยรู้ว่า บางสิ่งที่เธอได้เห็นและสัมผัส เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ เป็นบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง และจะติดตามเธอไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และไม่ว่าจะทำอะไร แรงดึงดูดแห่งความสำนึกผิด จะคอยเตือนใจเธอเสมอ หญิงรวยค่อยๆเดินออกจากถนน ฝนเริ่มซาลง หยดน้ำโปรยปรายเบาลงบนใบหน้าและเสื้อผ้า แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงด้วยความตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหยุดกลางสะพานเล็กๆ มองไปยังแม่น้ำที่ไหลผ่านเมือง น้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายเงียบสงบ เหมือนโลกนี้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง หญิงรวยถอนหายใจลึก น้ำตาไหลรินอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความเศร้า เป็นความสำนึกผิด ความอ่อนน้อม และความเข้าใจถึงสิ่งที่เคยหลงลืมไป เธอรู้แล้วว่า ความเย่อหยิ่งและความโกรธไม่สามารถอยู่กับเธอได้อีก ทุกคำพูดและการกระทำที่ผ่านมา ได้กลายเป็นบทเรียน ที่สอนให้เธอรู้จักความอ่อนโยนและความเคารพ ในใจของเธอเกิดความสงบขึ้นช้าๆ เหมือนพระสงฆ์และฝนในคืนนั้น ได้ชำระล้างความเย่อหยิ่ง และเติมเต็มความเข้าใจลึกๆ หญิงรวยยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของความมั่งคั่งหรืออำนาจ แต่เป็นรอยยิ้มของการเรียนรู้และตระหนักรู้ เธอหันหลังจากแม่น้ำก้าวเดินกลับไปยังชีวิตของตัวเอง โลกภายนอกอาจเหมือนเดิม แต่ภายในใจของเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล และบทเรียนในค่ำคืนนี้ จะติดตามเธอไปทุกย่างก้าว เป็นความทรงจำที่เจ็บปวดแต่งดงาม และเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิต ด้วยความเข้าใจและความสงบ หญิงรวยก้าวไปบนถนน แม้ฟ้าจะหม่นฝนและลมแรง หัวใจของเธอกลับเบาสบาย และครั้งนี้เธอพร้อมจะเดินต่อไป ด้วยสายตาที่เปิดกว้าง และใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา